มันมีหลายจุดอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่จุดนี้จุดเดียว เราก็จะเดิน เราก็จะพาไปทีละจุดทีละจุดอะไรประมาณนี้ครับ มีคนเขาก็น่าจะงงนะครับว่าอาจจะพูดคนเดียว สวัสดีครับทุกคน อันนี้เรามาเป็นทริปคนเดียวนะ อันนี้อยู่ระหว่างทางจะขึ้นอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับ กำลังจะไปวัดถ้ำพวงนะ อยู่อำเภอสองดาว นี่ก็จอดพักรถแป๊บหนึ่ง จอดพักรถแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสักหน่อยเราก็ขี่ออกไปนะครับ นี่มาถ่ายเปิดคลิปก่อน พอดีว่ามาขับรถเล่นเนาะ รู้สึกเบื่อๆ เลยมาขับรถเล่น ก็เลยว่าถ่ายคลิปไปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างทางเป็นไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ไป
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
ครับ ตอนนี้เราก็ถึงวัดถ้ำพวงแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินพาเข้าไปดูนะครับ ก็ยังเป็นแบบเขินๆอยู่นะ มีอายๆอยู่บ้างคน วันนี้คนมาเยอะด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราพาเดินชมไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ผมก็นานๆทีมาครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวพาเดินรอบๆไป เดี๋ยวไปชมอินเสิร์ตนะครับ ไปนะครับ หลังจากที่ดูอินเสิร์ตกันไปนะ เดี๋ยวเราจะพา เดินดูรอบๆ ผมกำลังเก็บเงินพวกซื้อกล้อง SJ Cam อะไรพวกนี้นะครับ ไปติดหมวกกันน็อกเนาะ จะได้ถ่ายแบบบรรยากาศได้เยอะหน่อย อันนี้ก็ต้องมา อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ถือถ่ายเอานะครับ ฉากที่ขี่รถเมื่อกี้ก็ ถือถ่ายเอาข้างล่างนี่น่าจะเป็นศาลานะครับ ไม่น่าจะมีอะไร บนนี้ก็เป็นลานปฏิบัติธรรมนะ น่าจะ ข้างบนนี้ก็จะเป็น อาคาร เดี๋ยวพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ มันมีหลายจุดอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่า มีแค่จุดนี้จุดเดียว เราก็จะเดิน เราก็จะพาไป ทีละจุดทีละจุดอะไรประมาณนี้ครับ คนเขาก็น่าจะงงนะครับว่าอาจจะ พูดคนเดียว เนี่ยครับ เนี่ยคนเยอะเลยนะ มาดูจากรองเท้านะ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะครับ ผมพูดดังพูดเบาไงก็ ขออภัยด้วยครับ พอดีเพิ่งเป็นแบบ มือใหม่อยู่เนาะ ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ อาจจะมีเสียงเบาเสียงดังเสียงอะไรบ้างนะ ทริปคนเดียวนะครับ อันนี้ ตากล้องไม่มาด้วย ตากล้องไม่ว่างนะครับ เลยได้เอามาทริปคนเดียว ที่จริง ก็ ไม่ได้นัดตากล้องแหละ เอาตามตรงผม คิดได้ปุ๊บผมก็มาเลยนะครับ ไม่ได้บอกตากล้องไว้ล่วงหน้าเลยอันนี้นะ ก็เลยได้มาคนเดียว ตรงนี้ก็เป็น ไม่มีอะไรครับเป็นป่าเป็นทางเดินป่า ขึ้นไปนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยว พาเดินขึ้นไปชมนะครับ อาจจะไม่ได้พูดเท่าไหร่นะ ไปตัดไปตอนขึ้นไป นะครับ เดี๋ยว พาเดินขึ้นไปเนาะ ผมเห็นคนลงไปพอดีนะครับก็เลย พาขึ้นมานะ เพราะว่า อาย ไม่กล้านะครับ เดี๋ยวผมขอ ไหว้พระกันนะครับเดี๋ยวพาชมครับ ครับ หลังจากที่ไหว้พระเสร็จเนาะ ข้างใน ตัวเจดีย์นะครับ ก็จะมีเดี๋ยว ข้างในเจดีย์นะครับ รอบๆนะครับประมาณนี้ครับ ก็จะเป็น เครื่องใช้อะไรต่างๆของท่านนะครับ เหมือนกับ จะเหมือนกับวัด จะเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ พระอาจารย์ฟั่นนะครับ ประมาณนั้น เนี่ยครับ ก็ เป็นเครื่องใช้ ต่างๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัตินะ ก็ถ้าใครอยาก เห็นของจริงนะครับก็มาได้นะครับอยู่ อำเภอส่องดาวนะน่าจะอำเภอส่องดาวนะเขตนี้ วัด ถ้ำพวงนะครับ ลองมากันดูนะครับ มีวิวสวยๆด้วย เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นนะครับเพราะว่า ต้องขับรถขึ้นเขาเนาะ ก็เลยจะแบบ ถ้าถ่ายที่ ถ้าแบบลิ้นพันกันนะครับถ้าถ่ายมือเดียวนะครับมันก็ อันตรายนะครับก็เลยเลือกไม่ถ่ายดีกว่านะครับ เดี๋ยว รอผมได้กล้องนะครับกล้องติดหมวก แล้วก็จะถ่ายให้ดูนะครับ น่าจะถ่ายอะไรได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ มีประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราลงกันเถอะ ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวจะได้ไป ที่อื่นด้วยนะ ไป เดี๋ยวตัดภาพไป ทางอีกเจดีย์หนึ่งเลยนะครับไป
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the